โอ้โห โดนจนได้แมนยูนะครับบุกไปเสมอคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โห ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับเกือบคว้าสามแต้มแล้วนะครับคริสตัลพาเลซมาตีเสมอช่วงท้ายเกมเฉยเลย โดยวันนี้นะครับแมนยูนะครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดเกอานะครับคู่เซนเตอร์วันนี้นะครับเป็นมาร์ติเนสแล้วก็วาลานแบ็กซ้ายนี่เป็นลุคชอนะครับแบ็กขวาเป็นวานบิสซาก้าแดนกลางนะครับมีคริสเตียนเอริกเซนบรูโน่เฟรนเดสแล้วก็คาเซมิโร่ส่วนด้านหน้าวันนี้นะครับมีมาคาร์ฟอร์ดแอนโทนีแล้วก็ศูนย์หน้าตัวใหม่นะครับอย่างวาวเวกฮอตนะครับวันนี้ลงสตาร์ทเป็นตัวจริงเลย โดยเริ่มเกมมาครึ่งแรกนะครับต้องบอกว่าแมนยูนะครับเป็นฝ่ายครองเกมเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับเรียกว่ามีจังหวะลุ้นอยู่หลายครั้งเลยนะครับแต่ยังจบกันไม่ได้นะครับจนสุดท้ายครับเล่นไปสักพักนะครับช่วงท้ายเกมนะครับนาทีที่ สี่สิบสาม เป็นบรูโน่เฟรนันเดสนะครับซัดประตูขึ้นนำให้แมนยูไป หนึ่งศูนย์ นะครับแอสซิสต์โดยคริสเตียนอีริกเซนนะครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกเลยจ่ายโคตรสวยนะครับจบครึ่งแรกไป หนึ่งศูนย์ พอมาครึ่งหลังนะครับแมนยูเรียกว่าโอ้โหผ่อนเกมเฉยเลยอาจจะเพราะว่านำอยู่หนึ่งลูกเรียกว่าเล่นไปสักพักนะครับซาเทนฮากก็เปลี่ยนตัวนะครับไอเราก็นึกว่าจะเปลี่ยนคาเซมิโร่ออกมานะครับเพราะคาเซมิโร่เนี่ยมีโทษติดเหลืองอยู่นะครับถ้านัดนี้โดนเหลืองอีกเนี่ยนัดหน้าเจออาร์เซนอลหมดสิทธิ์ลงนะครับไอเราก็นึกว่าเทนฮากจะเปลี่ยนออกนะครับไม่ใช่นะครับเอาวาลเวกฮอตออกแล้วเอาแม็กโทมิเน่ลงไปนะครับเรียกว่านำหนึ่งศูนย์นะครับเรียกว่าเล่นเกมรับซะแล้วนะฮะทางฝั่งของคริสตัลพาเลซก็พยายามแก้เกมนะครับเปลี่ยนคนนั้นคนนี้ลงมานะครับเรียกว่ามีจังหวะบุกแมนยูเนี่ยโอ้โหหลายครั้งเลยจนสุดท้ายครับสิ่งที่แฟนแมนยูไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นนะครับคาเซมิโร่ครับโดนใบเหลืองนะครับโอ้โหเรียกว่าโดนจนได้นะครับโดนใบเหลืองยังไม่พอนะครับเล่นไปสักพักช่วงท้ายเกมครับช่วงทดเวลานะครับเก้าสิบบวกหนึ่งเลยนะครับคริสตัลพาเลซได้ลูกฟรีคิกนะครับเราเป็นไมเคิลโอลิเซ่นะครับปั่นเข้าไปนะครับตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับโอ้โห เรียบร้อยครับแมนยูโดนตีเสมอจนได้นะครับเรียกว่าพอโดนหนึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับแมนยูเรียกว่าโอ้โหทำเกมบุกเลยทีนี้เรียกว่าบุกทั้งแผงนะครับจนสุดท้ายนะครับเจอคริสตัลพาเลซสวนนะครับเป็นวิลฟรีดซาฮานะครับเกือบจะได้ประตูแล้วนะครับสุดท้ายเป็นวานบิสซาก้าเข้ามาสกัดเซฟช่วยไว้ทันนะครับโอ้โหลูกนี้ต้องชื่นชมวานบิสซาก้าเลยนะครับเฉียบขาดจริงๆทำให้แมนยูตอนนี้นะครับมีอยู่สามสิบเก้าคะแนนนะครับอยู่อันดับที่สามเหมือนเดิมลูกที่เสียแมนซิตี้ดีกว่านะครับก็เรียกว่าพลาดสามแต้มแล้วก็โอขึ้นที่สองเลยนะครับสำหรับแมนยูนัดนี้นะครับผมขอพูดถึงภาพรวมเกมนี้หน่อยละกันนะครับครึ่งแรกนะครับต้องบอกว่ามาดีเลยนะครับแต่จังหวะสุดท้ายไม่คมกันเองแอนโทนีวันนี้ก็เรียกว่าเล่นยากพอสมควรนะครับและฟอร์มวันนี้ก็เหมือนฟอร์มจะไม่มานะครับส่วนวอลเวกฮอลวันนี้นะครับโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับนัดแรกพักบอลจ่ายบอลเก็บบอลเล่นบอลจังหวะเดียวได้ดีเลยส่วนครึ่งหลังนะครับต้องบอกเลยว่าเหมือนดูล้าๆกันจากครึ่งแรกเนี่ยบุกดีกว่านะครับมาครึ่งหลังเนี่ยผ่อนเกมเฉยเลยครับดูแบบเล่นแบบชิลๆนะครับแล้ววันนี้เอริกเทนฮากก็เรียกว่าแก้เกมผิดไปหน่อยนะครับส่งแม็กโทมิเนลงมานะครับก็ส่งเฟสลงมานะครับเรียกว่าคู่หูแม็กเฟสเนี่ย บรรลัยตลอดนะครับสุดท้ายก็เสียฟาวล์จนได้ ถึงลูกนี้นะครับมันจะไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของแม็กโทมิเนแล้วก็เฟร็ดโดยตรงนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยคือโดนคริสตัลพาเลซนะครับขึงเกมใส่นะครับแล้วก็บี้เกมตลอดนะครับจนสุดท้ายแมนยูต้องทำฟาวล์ลามมาถึงการเสียประตู หนึ่งหนึ่ง วันนี้ต้องบอกเลยว่าเอริกเทนฮากแก้เกมผิดไปหน่อยนะครับอีกนิดเดียวนะครับจะคว้าสามแต้มแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้มีหนึ่งแต้มก็ยังดีอันไหนผิดพลาดหวังว่าเทนฮากน่าจะเอาไปแก้ไขนะครับอ่ายังถือว่าลุ้น top four กันได้อยู่แล้วนัดหน้านะครับเจออาร์เซนอลนะครับโอ้โหบอกเลยเดือดจัดนะครับจากนัดนี้คิดว่าจะคว้าสามแต้มนะครับถ้าคว้าสามแต้มนัดนี้ผมคิดว่าอาร์เซนอลคงสักเสมอก็ถือว่าดีแล้วแถมไม่มีคาเซมิโร่ด้วยนะครับโหบอกเลยนะครับน่าจะงานหนักของแมนยูเลยนะครับก็ต้องรอดูกันครับว่าเทนฮากจะแก้เกมยังไงนะครับเมื่อเสียคาเซมิโร่ไปนะเจออาร์เซนอลก็ต้องรอดูกันนะครับ